ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์ หลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายอายุ 104 ปี เนื้อเงินสร้าง 199 องค์ ท้าวกุเวร มีอีกพระนามหนึ่งที่รู้จักกันดี คือ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือยักษ์ หรือเป็นเจ้าแห่งผี เป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุทรงอิทธิฤทธิ์อานุภาพมาก ประทับณโลกบาลทิศเหนือ มียักษ์เป็นบริวาร ในสมัยโบราณคนไทยนิยมนำผ้ายันรูปยักษ์ผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก เพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้าย ไม่ให้มารังควานแก่เด็ก ท้าวกุเวรองค์นี้ มีกล่าวถึงในอาฏานาฏิยปริตว่า นำเทวดาในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกามาเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้ถวายสัตย์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้า และเหล่าสาวก ไม่ให้ยักษ์ หรือบริวารอื่นๆ ของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวย มั่งคั่งรักษาสมบัติของเทวโลก ทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ ภูตผีปีศาจทั้งปวง โดยในคัมภีร์เทวภูมิกล่าวไว้ว่า ท้าวเวสสุวรรณได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี รับพรจากพระอิศวร พระพรหม ให้เป็นเทพแห่งความร่ำรวย ความหมายของชื่อท้าวเวสสุวรรณนั้น เวส แปลว่า พ่อค้าหมายถึง พ่อค้าอันมีทรัพย์อันได้แก่ ทองคำ เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเคยมีอดีตชาติ เป็นพราหมณ์ เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวย และได้นำเงินทองบริจาคให้ผู้ยากไร้ เมื่อเกิดใหม่ จึงได้ครองเมืองวิสาลนคร ผู้คนจึงเรียกว่า เวสาวัน ด้วยกุศลดังกล่าว จึงได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นอมตะไม่ตาย และให้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติต่างๆ ทั่วแผ่นดิน คนไทยรู้จักท้าวเวสสุวรรณในนามของปู่โสม เฝ้าทรัพย์ หรือในชื่อธนบดี แปลว่า ผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ หรือธเนศวรแปลว่า เจ้าแห่งทรัพย์ อีกทั้งมีหน้าที่คอยจดความดีของคนทางทิศอุดร ขึ้นไปจารึก และประกาศให้ปวงเทพยดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รับรู้ ผู้คนจึงนิยมจัดสร้าง หรือจำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณ และเคารพบูชา เพื่อความมั่งคั่งอีกด้วย ท้าวเวสสุวรรณเจ้าแห่งทรัพย์ หลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายอายุ 104 ปี หลวงปู่สงฆ์กันตธรรมโมพระเกจิชื่อดังแห่งวัดบ้านทราย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ผู้สืบทอดพุทธาคมสายสมเด็จลุนแห่งแผ่นดินฟากฝั่งตะวันออกแม่น้ำโขง ชนวนมวลสารที่ใช้สร้างพระปิดตาเจริญลาภ ต้องขอบอกว่า สุดยอดจริงๆ ครับ เป็นชนวนมวลสารที่ได้จากหลวงปู่สงฆ์ที่ท่านรวบรวมไว้ของครูบาอาจารย์ และชนวนมวลสารของหลวงปู่ที่ท่านเสกไว้เอง ชนวนมวลสารอื่นๆ ที่ผสมด้วย ชนวนมวลสารของหลวงปู่หมุน ชนวนเหรียญมหาสมปรารถนาหลวงปู่หมุน ชนวนพระปิดตารวยทันใจ หลวงปู่หมุน ชนวนมวลสารหลวงปู่บัววัดศรีบุรพาราม จังหวัดตราด ชนวนมวลสารหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จ.ชัยนาท ชนวนมวลสารสำริด ท่าวุ้ง ลพบุรี แค่นี้ก็สุดแล้วครับ พุทธคุณครบทุกด้าน